ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นอีกช็อตหนึ่งครับเนี่ย เพราะว่าผมจะตัดผมทรงนักเรียนนะครับ ตัดให้คนเฒ่าผู้สูงอายุเขาเรียกทรงสวเพิ่งเลือกตั้งไปนี่ครับ ทรงนี้แหละครับเขาเรียกทรงสว ดูนะครับผมจะตัดให้ดูสวที่เลือกไปกฎหมายก็ผ่านแล้วไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนี่คือทรงสวนะครับ ดูวิธีตัดของทรงสวนะครับ หาดูยากทรงสวเนาะ
อืม
เพราะช่างอ้อนจะตัดทรงสวซึ่ง ที่ตัดทรงสวเพราะดีใจว่ากฎหมายของสวไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญว่ะเนาะ ครับนี่ครับทรงสวเขาตัดอย่างนี้ คือขอแสดงความยินดีด้วยที่การเลือกตั้งสามารถไปต่อได้ถึงระดับประเทศครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เนาะ
มันใกล้ไปเขาสักหน่อยก่อน
อิงกระแสอิงกระแส ครับดูนะครับวิธีตัดทรงสว
อืม
ใช้เบอร์2เป็นตัวตัด ด้านบนจะสั้นจะยาวเป็นเรื่องของผม เพราะว่าผมเป็นคนตัดผม ผมก็จะร้องเพลงประกอบให้ด้วยก็ได้สักเพลงหนึ่งเนาะ
อืม
ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันยากไร้ผมมันคันแตกปลายผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม ตัดผมครับตัดผมเนาะตัดผมครับตัดผม เขานั้นสาวไฮโซผมเด็กโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านตรงหมาแหงน
อืม
แกนเล่นแกนพินแคนบ้านนา ปราประเจ้าคลุกเคล้าโคลนตม ผมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านๆว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผมเนาะตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่คุณกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดหักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องไปหยิบยืมเงินธ.ก.ส. ตัดผมครับตัดผมเนาะตัดผมครับตัดผมขอบคุณครับชาวเน็ตครับ
อ่อนพี่ว่า ไอ้อ่อนพี่
เอาช่างพี่บ่าเนาะเอาแกคุยไปวะ
ไอ้อ่อนพี่ว่า
เอาพี่บ่าดอก ตัดผมดาหลอกเพลงดาจำกี่เป็นไรมันมีความรักในอดีตเก่าเนาะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
น้องพ่อเฒ่าเนาะ
ครับ
งานมาจากบ้านกุดโบสถ์ด้วย ชื่อเสียหน่อยเสียหน่อยไอ้แบงค์เป็นยังไงเบิกได้รู้จักมันไหม
วันไหน วันไหน
รู้จักอยู่แต่มันไปอยู่ยังไงกันได้ไม่
จักมันไปยังไงมันออกรถตู้หายไปเลย
ครับ
แล้วมันเอารถตู้ไปได้ไหม
เห็นแต่ทีดิไอ้ทีมัน เลี้ยงงัวให้
ตาหน่อย
ไม่ใช่เลี้ยงไม่ใช่ตำรวจน้อยหรอกเลี้ยงงัวให้มงคลไอ้เดี๋ยว
คนไหนวะ
มงคล ที่มันไปซื้อที่อยู่แถวนั้นแหละ เขาไปซื้อที่ติดมูลน่ะ
ครับตะหวางนี่ที่ตะหวางนี่
นั่นดิ
ไอ้ที่มันอยู่นั่นนี่ ไอ้ที่เมียฉันน่ะหรือไอ้ที่ไหน
โอ้ยไอเชษไอเชษ
แต่ว่าไอ้เฉดลูน้องเมียนะ
น้องเมียน้องเมียครับ
มันอยู่ที่ที่มูลตรงนั้นมันประจำแหละตรงสวนยางมา
นั่นเลยมันอยู่ที่ที่มูลตรงนั้น
ครับแต่อีทีมันหายไปเลยใกล้แบ่ง
นั่นเลยหายเลยไม่เห็นเลย
ใกล้บินเนี่ยมาหาผมบ่อยนะ
นี่ลูกชายคนน้อยนี่
ขับมาบ่อยมาพา
มันอยู่ละลมเนี่ย
ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ไอ้อยู่ตรงบ้านน้องปื้อนี่มันซื้อบ้านลาน2 ล้านกว่าบาท
โอ้ดูเถอะเนาะ
ที่มันเอาเฉยๆก็จะดีไปอยู่ดา มันเลี้ยงเฉยๆก็จะดีฮะ
นี่เอาแต่ดีแต่เฉยๆมาอยู่ด้วยนี่
ครับ
มันทำงานอะไร
มันไม่ทำไมเราขายตาดีเงินเดือน800ยายเฉยอีก800รวม2 คนก็1,600
โอ
มันก็เอาส่งงวดบ้าน2,000เมียมันเป็นคนดาวบ้านให้
้
เมียมันทำงานซีเกต
โอ้อยู่ที่เกียนนี่
ครับ
อ๋อ
นี่มันก็อยู่ในแถวแถวหนองปือในซอยวัดจานสมานเนี่ยวัดป่าสัทธารวมอ่ะ แถวนั้นแหละ แต่มันก็ทำสวนมะม่วงมะพร้าวอะไรมันแหละ
ครับ
ครับ นี่ครับทรงสวก็เรียกทรงสว เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูข้างหน้า พอตัดด้านบนได้เป็นสวระดับจังหวัดด้วยเขากำลังไปเลือกกันอยู่ กฎหมายก็ผ่านแล้ว ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญสามารถเลือกต่อได้ถึงระดับประเทศนะสวคนนี้เนาะ
อืม
เพราะเป็นผู้สูงวัยเนาะ ได้เงินเดือน600ใช่ไหมหรือ700พี่หน่อย ได้ 700 บาทเนาะ
700 อืม
เขาเรียกทรงผมสว
อืม
ครับ นี่แหละครับเพื่อนเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากคนนี้เลยครับตีไก่กับผมมาตั้งแต่สมัยธกส.ชัยภูมิแพ้ 8,000 เนาะ แพ้ <laughs> วิ่งหนีเลยเนาะ ยอมใจไอ้กันงาวะเนาะ
แล้วก็ตะไคร่
ตะข่าย3 คนตะหน่วยดา รวมตะไออีกคนหนึ่งที่อยู่เกษตรสมบูรณ์อ่ะ
ใครวะ
ถ้าไอ คนที่เป็นคนมือน้ำเราน่ะ
ใครนะ
แกชื่อตาน้อยตาน้อย
เออ
ตาน้อยแกเป็นคนไปให้น้ำเอง
อืมอืม
กับทงเวียนไอ้เกษตรสมบูรณ์
น้องบัวแดง
หนองบัวแดง นี่ครับทรงสวครับดูนะครับผมตัดปืด ปืด ตัดง่ายมากเลยปืด ปืด ลองพิมพ์ดูก็ได้ช่างอ้อนกันงาช่างหล่อใน YouTube ละเต็มเนี่ยอยู่นั่นแหละ
ใน YouTube ใน
ใน YouTube ใน TikTok ของงูดิน
อ๋อ
ใน YouTube นี่พิมพ์คำว่าออ่างจุดกันงาช่างหล่อ ใน YouTube อ่ะ
อ๋อ ครับ
จะเห็นเลยว่าช่างอ้อนกันงาจะอยู่ใน YouTube ผู้ติดตามประมาณ 340,000 กว่า
โอ้ ได้เงินไหมได้เงินไหม
แล้วก็ยอดวิวนี่ประมาณ 11 ล้านวิว
โอ้ได้เงินไหม
ได้อยู่แต่ว่าคนทำเขาได้
อ๋อ
คนที่เขาเอาเราไปลงน่ะเราไม่ได้สมัคร YouTube แต่เขาเป็นคนสมัคร
อ๋อ
แต่เขาเอาชื่อเราไปเล่นแบบไอเอิร์ธสดชื่นน่ะ
ครับ
มันเอารายการลงของมันมันก็ได้แต่ไอเอิร์ธแหละ
อ๋อ
คนอื่นมันไม่ได้หรอก เราก็เป็นผู้ ทำวิวไป
ครับอืม
คนได้คือคนที่เขาสมัคร YouTube เขาเสียเงินนะ
ครับ
แล้วเขาก็เสียภาษีถูกต้อง เขาก็ขายของใน YouTube เราไม่มีเวลาไปขายหรอก ทำวิวให้เขาก็พอแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ได้ชื่อเสียงโด่งดัง ดังมาก 11 ล้านวิวไม่ธรรมดานะ
ใช่ที่สถานวิวไม่ธรรมดาเดี๋ยวถ้าเป็นได้เงินก็ได้เงินหลายบาทเลยดิ
เมื่อไรจะโกนคอยก่อน
ไม่กวนหรอกเอาไว้ให้แฟนเก่ากลับคืนมาก่อน ถ้าแฟนเก่าไม่คืนไม่กวน
เนี่ย
ครับ ไอ้ที่มันก็ไปเงียบไปเลยสงสัยได้แฟนใหม่แล้วนอพี่น้อย
ครับได้แล้วไหมแล้วครับครับผม
น้อยเนาะ ได้ใหม่แล้วได้เป็นทหารไอ้เป็นข้าราชการน่ะแต่มันทำลูกไม่ได้คือเองดอกเนาะ
ใช่
เองทำลูกได้เว้ย
แต่ก่อนนี้มีใครงานอยู่เกิดเฟืองอีกทีเนาะ
โอ้ไม่งามดอกฉันเจ็ดอดชอบไม่ได้เนาะ
นั่นแล้วขาวเออคนขาวแล้วก็มี
ชอบใจอยู่โอ้ขาวงามเด็กหน่อยนะผมก็อายุ31แล้วนะ
ไอ้ฐานะด้วยเนาะ
จะมีฐานะมีบ้านมีที่แปดไร่ตาเปียกซื้อเอานั่นเด้ ของยายขำมันน่ะ
ใช่แล้ว
แต่ดีก็ซื้อไว้
แต่ทุกวันนี้ยังอยู่ไหมเนาะ
ไม่อยู่ขายให้ตะเปียกหมดแล้ว
ขายเลยนี่ครับนี่ โอ้ขายแต่เปียกไปเลยนี่
เหลือแต่อันที่บ้านนั่นเด้ค่าซื้อ
โอ้
ยายไอ้น่ะ
เออ
กับที่ยายจวนก็จะหน่อยเอาหมด ก็ยายหนานางคนละสี่ของละ ที่นาอันก็ยกให้ยายเชยแต่ไอ้บิน ไอ้ทำมันยังขายให้แต่หน่อยเหรอแล้ว
โอ้
ไอ้ทำมันก็เป็นน้องเมียมันก็ทิ้งคือกันน้องเขย
บาเมื่อไหร่ทับแล้วนี่
มันทิ้งเมียคือกันเหรอวะ
ทิ้งแล้ว
มันเหนียว
แมวน่ะทิ้งมันไม่ใช่มันทิ้งอีแมวหรอก
เพราะมันอยู่ไม่ได้เนาะ ครับอันนั้นก็คือที่มาของอดีตการ เนาะพี่น้อยเนาะ
อืม
พี่น้อยแกคนดีเด้อยู่คนอยู่ปักธงชัยยังหนีมาอยู่บันตลาได้เนาะโอ้โห
มันร้อน
อาจารย์อ่อนครับ ครับนี่ครับเสร็จแล้วครับให้ดูเลยครับว่าส่งสวที่เลือกตั้งไปกฎหมายก็ผ่านแล้ว
เดี๋ยวสายมันจะคัด
นั่นเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
อืม
ส่งสว กฎหมายเลือกสวก็ผ่านแล้ว
อืม
เช่นว่าศาลยก บอกว่า ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
อืม
ครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ
เปิดดูสิ เปิดดู
เปิดดูนี่